Realme ยกระดับการแข่งขันในการเปิดตัวรุ่นใหม่ realme C85 Series ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่อึดที่มีความจุยิ่งใหญ่ 7,000 mAh การเปิดตัวนี้เป็นการเตือนแก่ตลาดมือถือระดับกลางและล่างว่า realme มาถึงแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือซีรีส์นี้มี 2 รุ่นคือ realme C85 และ realme C85 Pro ทั้ง 2 รุ่นมีขนาดความจุแบตเตอรี่เท่ากัน 7,000 mAh และรองรับการชาร์จไว 45 วัตต์ ซึ่งเป็นความสามารถที่น่าทึ่งสำหรับสมาร์ทโฟนในระดับราคานี้ ทั้งสองรุ่นยังมาพร้อมมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่น IP68 IP69K ทำให้มีความทนทานและความปลอดภัยสูง อีกทั้งใช้ระบบปฏิบัติการ Android 15 พร้อมอินเทอร์เฟซ Realme UI 6.0 ที่ให้ประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นและมีประสิทธิภาพ แต่ละรุ่นมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง realme C85 มาพร้อมหน้าจอ LCD ขนาด 6.8 นิ้วความละเอียด HD พร้อมอัตราการรีเฟรชเร็วถึง 144 Hz และใช้ชิป MediaTek Dimensity 6300 ที่รองรับเครือข่าย 5G ส่วน realme C85 Pro มีจอ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้วความละเอียด FHD อัตรารีเฟรช 120 Hz และความสว่างสูงสุดถึง 4,000 nits พร้อมชิป Qualcomm Snapdragon 685 และที่น่าตื่นตาตื่นใจคือ ทั้งสองรุ่นมีกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลทำให้การถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอมีคุณภาพสูง แต่ควรระวัง แม้ว่าจะมีมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่น แต่ความเสียหายจากของเหลวอาจไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขประกัน จึงควรใช้งานด้วยความระมัดระวัง realme C85 Pro มีสีสวยหลากหลายให้เลือกเช่นสีม่วง Parrot และสีเขียว Peacock ส่วน realme C85 มีสีเขียวและสีม่วง แต่ที่น่าเห็นใจขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับวันที่เปิดตัวในประเทศไทยหลายๆ คนคงต้องการรู้ว่าจะได้พบกับซีรีส์นี้ในไทยเมื่อไรอย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติม